หนูนาเซเว่นทีนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์เทคนิคการทา พีล ออฟ มาร์ก ให้มันได้ผลค่ะ ทริคตอนนี้นะคะก็คือหลังจากที่เราค่ะทาสกินแคร์ทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ก่อนที่เราจะเข้านอนค่ะ เราจะโบกด้วย พีล ออฟ มาร์ก ให้หนาๆค่ะ แล้วนอนตื่นขึ้นมาค่อยลอกนะคะ หน้าคุณจะอิ่มฟูน้ำฉ่ำวาวเด้งดึงอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ เทคนิคง่ายๆสำหรับที่หนูนาใช้คือบีบค่ะ หนึ่งบีบคือหนึ่งปาด แบบนี้นะคะหนึ่งบีบคือหนึ่งปาด ทำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ เพราะว่า กรอบมันใหญ่มาก หนึ่งบีบคือหนึ่งปาดค่ะ ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เราทำทีละครึ่งหน้าค่ะ ปาดขึ้นไปแบบนี้ เนี่ยแหละค่ะ ทำให้ครบทุกส่วน ของใบหน้านะคะ ถ้าใครกลัวเลอะหมอนก็อาจจะเว้นกรอบหน้าไว้นิดนึงค่ะ ทำแบบนี้ละค่ะ กะเงี้ยอีกครึ่งหนึ่งด้วย หนึ่งบีบคือหนึ่งปาด แล้วพยายาม อย่าลงน้ำหนักแรงเกินไปนะคะปาดจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากจะจัดการกับริ้วรอยเล็กๆนะคะ โดยเฉพาะพวกตีนกานะคะ เส้นเล็กๆใต้ตา ระวังเข้าตานิดนึงค่ะ แต่ปาดไปเลยค่ะ ปาด สังเกตว่าหนูนาจะปาดในทิศทางยกนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ลิฟต์หน้าขึ้นเนอะ ยกหน้าขึ้น เทคนิคของหนูนาค่ะ ทันทีที่เหลือ จะเอามาปาดตรงนี้ค่ะ แบบนี้แหละ จบ